สวัสดีครับ ผมครูปรเมศ แก้วสมุทรครูจากศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา 4 จังหวัดตรัง ก็มาพบกับท่านผู้ชมกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะนำเสนอในทักษะการรับรู้และการแสดงออกทางภาษานะครับ ในเรื่องของ การออกเสียงคำ1-2 คำนะครับสำหรับ คลิปนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ปกครองรวมไปถึงคุณครูของเราหลายๆท่านสามารถเอาไปเป็นตัวอย่างได้นะครับถ้าหากถูกใจแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดถูกใจให้ด้วยนะครับที่ช่องเปิดโลกคนพิการของผมปรเมศ แก้วสมุทรนะครับ เราจะนำคำมาให้นักเรียนได้รู้จักกันเลยนะครับ ให้นักเรียนรู้จักการออกเสียงคำ 1-2 คำอย่างที่ผมเรียนให้ได้ทราบแล้วว่า เราจะนำมา2คำด้วยกัน คำแรกนะครับที่ เป็นสิ่งที่จำเป็นที่นักเรียนจะต้องรู้จักก็คือคำว่าพ่อ พ่อ พ่อ พออพอไม่เอกพ่อ พอพานออ่างไม่เอกนะครับพออพอไม่เอกพ่อ ก็เป็นภาพของคุณพ่อกำลังเอายาให้ลูกรับประทานดูแลลูกนะครับ พออพอไม่เอกพ่อนะครับให้นักเรียนนะครับนึกถึงพ่อของเราอยู่ที่บ้านนะครับพ่อเป็นผู้ชายนะครับให้นึกถึงในชีวิตจริงของเราว่า คุณพ่อของเราอยู่ที่บ้านพออพอไม่เอกพ่อนะครับ ส่วนคำต่อมานะครับก็มาดูกันเลยคำนี้ก็เป็นคำว่าแม่ครับ มอแอแม่ แม่เอกแม่ มอแอแม่ ไม้เอกแม่ ภาพนี้ก็จะเป็นภาพของ แม่ของเรากำลังแสดงความรักต่อลูกนะครับก็คือการกอด ลูกให้ความรักความอบอุ่นกับลูกนะครับ ให้นึกถึงชีวิตจริงนะครับนักเรียนนึกถึงคุณแม่ที่บ้านนะครับ นี่ก็เป็น ภาพ คำนะครับ1-2 คำนะครับก็คือคำว่าพ่อ คำว่าแม่ที่กำลังดูอยู่ตรงนี้ก็เป็นคำว่าแม่นะครับ คำว่าแม่ มอแอแม่ไม้เอกแม่นะครับ ให้นักเรียนนึกถึง คุณแม่ของเราอยู่ที่บ้านนะครับ สำหรับ คลิปนี้เนี่ยก็คงจะเป็นประโยชน์นะครับทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ พ่อ พออพอแม่เอกพ่อพออพอแม่เอกพ่อ พออพอแม่เอกพ่อ นักเรียนสามารถออกเสียงตามครูปรเมศได้เลยนะครับทบทวนอีกหนึ่งคำนะครับก็คือมอแอแม่ไม้เอกแม่ มอแอแม่ไม้เอกแม่ มอแอแม่ไม้เอกแม่นะครับออกเสียงว่าแม่นะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมคุณครูปรเมศแก้วสมุทรก็นำตัวอย่างนะครับ การออกเสียงคำ1 ถึง 2 คำมาให้ท่านผู้ปกครองได้ฝึกลูกฝึกบุตรหลานของท่าน ขณะอยู่ที่บ้านนะครับ สามารถที่จะไปฝึกได้นะครับ เปรียบเทียบกับตัวของท่านเองเป็นพ่อเป็นแม่ที่อยู่ที่บ้านนะครับสำหรับคลิปนี้ผมปรเมศแก้วสมุทรลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้โชคดีมีความสุขกันทุกท่าน สวัสดีครับ